สวัสดีค่ะ พบกับเบียร์ Perfectcar อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะมารีวิวในส่วนของรถ Toyota นะคะ ตัวนี้ Innova โฉมปี 2006 นั่นเองนะคะ เริ่มกันจากกระจังหน้าก่อนเลยนะจ๊ะตัวนี้ กระจังหน้าของเขาก็จะมีโครเมียมมาให้ด้านบนตรงนี้นะคะ ไฟหน้าค่อนข้างที่จะใหญ่นะ ตัวนี้เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ด้วยนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ด้านท้ายนะ ด้านหน้า สภาพสีนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะ ตัวนี้ไม่มีริ้วรอยใดๆนะคะ ตัวนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆนะ ด้านข้างกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้แล้วนะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ เรามาดูในส่วนของแม็กกันบ้าง แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กเดิมมาจากโรงงานนะ ขอบ 15 ตัวนี้เป็นแม็กเดิมๆเลย ไม่เคยถอดไม่เคยแต่งใดๆมานะคะ ตัวนี้ขอบ 15 นะ ด้านท้าย ก็จะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะ แล้วก็ มีโครเมียมมาให้ด้านท้ายตัวนี้ด้วยตรงมือเปิดประตูนะ มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะ ที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้นะ ตัวครอบไฟท้ายตัวนี้ก็ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นครอบโครเมียมนะคะ ตัวนี้ สภาพภายนอกสีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเบียร์ให้อยู่ที่ 95 ถึง 99% เลยนะคะ ตัวนี้แล้วเรามาดูด้านในกันบ้างว่ารุ่นนี้ด้านในมันจะตอบโจทย์ลูกค้ามากแค่ไหนนะ มาดูภายในของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะคะ ใครที่กำลังตามหารถ7ที่นั่งอเนกประสงค์อยู่เนี่ยคันนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เริ่มจากตัวห้องโดยสารจะคุมโทนสีเบจนะคะ ตัวนี้เป็นเบจอ่อนๆนะทำให้ตัวรถเนี่ยดูค่อนข้างที่จะกว้างนะ มันจะไม่ทึบเหมือนภายในที่มันเป็นสีดำนะคะ คอนโซลหน้าตกแต่งลายไม้มาให้ด้วยนะคะตัวนี้ หน้าจอ DVD นะคะเป็นของ Pioneer ด้วยนะรุ่นนี้นะเป็นจอเดิมมาจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะตัวนี้สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกปรับเร่งเสียงได้นะจ๊ะ กระจกเป็นขึ้นลงแบบไฟฟ้านะ มาพร้อมกับระบบ central lock ให้แล้วนะคะรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ความเร็วเกิน 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวนี้มันจะทำการล็อกระบบให้เลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้4 speed นะรุ่นนี้มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตเร่งแซงให้ได้ด้วยนะ เบรกมือก็ยังเป็นธรรมดาอยู่ นะคะ อ่ะเรามาดูใน ผู้โดยสารตอนกลางกันบ้างนะ ตัวนี้นี่ภายในรถค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ตัวผู้โดยสารตอนกลางเบาะก็เป็นเบาะหนังนะจ๊ะ ตัวนี้เบาะหนังมาแท้มาจากโรงงานเลยนะ สภาพเบาะนี่ไม่ยุบไม่ย้วยไม่ขาดนะคะ ใครที่กำลังมองหารถที่เรียกได้ว่าเป็นรถ7ที่นั่งราคาไม่แพงนะตัวนี้ แล้วก็ใช้ประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ย Innova ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เหมือนกันนะ แล้วก็มาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเบียร์ไปเปิดให้ดูนะ เบาะหลังก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใช้ประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันเบาะจะพับเหมือน Fortuner เลยนะตัวนี้ พับเรียบได้แล้วก็พับแขวนได้นะ เบาะสามารถพับแบบเรียบได้แล้วก็พับแบบแขวนได้สังเกตอย่างนี้เลยนะคะเขาจะมีบอกว่าพับยังไงได้ แอร์ก็ให้มาทั้งหมด3ตอนนะคะถึงผู้โดยสารตอนหลังเลยนะ ใช้ได้ทุกปุ่มนะคะไม่มีในส่วนของตัว ไหนที่เสียเลยสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะตัวนี้ ดูจากรอยน็อตนะฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่เคยโดนถอดโดนขยับนะสีน็อตยังอยู่เหมือนเดิมเลย รุ่นนี้นะคะ ทุกอย่างยังสมบูรณ์เบียร์ดูสภาพให้แล้วนะคะอยู่ที่ 95-99% เลยถ้าใครที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งนะคะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน อ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะพี่ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะตัวนี้ห้องเครื่องยังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะน็อตเดิมคานเดิมนะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีย้วยนะไม่มีเยิ้มใดๆนะตัวนี้ คานหน้ายังสมบูรณ์แบบนะคะตัวแผ่นเพจมอกยังอยู่นะตัวนี้ สภาพด้านหน้านี่ค่อนข้างที่จะบอกว่าใช้งานได้ นะ ไม่มี รอยตำหนิใดๆเลยคานเดิมน็อตเดิมนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะ โอเค สภาพโดยรวมนี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะ เรามาดูในส่วนของราคากันบ้างนะคะ ตัวนี้ราคาตัวนี้อยู่ที่ 267,000 บาทนะคะสำหรับรถ7ที่นั่งอเนกประสงค์แบบนี้นะ ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่นของเราด้วยนะคะ ตัวนี้เรามีโปรโมชั่น top up เพิ่มเติมให้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านไหนจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะคะ สูงสุดเราเปิดจองได้ 20,000 บาทนะสำหรับตัว Toyota Innova นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0V นะ รถเป็นปี 2006 นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ คันนี้นะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะ ตรงแคปชั่นได้เลย หรือจะเข้ามาดูรถจริงได้ที่ถนนสุขุมวิท 105 นะคะ ซอยลาซาล 87 นะ ร้านของเราชื่อ Perfectcar นะคะ อย่าลืม ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบียร์ด้วยสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมว่าออกรถ 100 ที่ Perfectcar ขอบคุณมากค่ะ